ก็สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับผม 2569 นะครับ อยู่กันที่กิโลเมตรที่ 114 นะครับ ป้ายหยุดรถแสนสุขนะครับผม จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็มารอชมขบวนรถเร็วนะครับ สปรินเตอร์ขบวนที่ 997 กรุงเทพพัทยาจุกเสม็ดนะครับผม ก็มารอชมกันนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ไม่ค่อยมีรถเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องรถไฟสายตะวันออกนะครับผม บรรยากาศก็ เริ่มมีแดดนะครับผม ร้อนๆนะครับ อีกสักครู่เรามาชมกันเลยครับ ตอนนี้ก็รถก็วิ่งทางเดียวอยู่นะครับผม จำกัดความเร็วที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็มารอชมขบวนกันเลยนะครับ ตอนนี้ 8:42 นาทีนะครับ เครื่องกั้นกิโลเมตรที่14ลงนะครับผมก็รอชมขบวนรถ พิเศษโดยสารหรือขบวนรถเร็วที่ 997 นะครับ กรุงเทพพัทยาจุกเสม็ดนะครับผม มาครับสปรินเตอร์นะครับ เมื่อวานก็แอร์พังนะครับผมไม่รู้คันไหนนะครับ ตู้กลางหรือตู้ท้าย ผ่านไปกับสปรินเตอร์นะครับผมขบวนรถเร็วที่ 997 กรุงเทพพัทยาจุกเสม็ดนะครับ ผ่านโค้งแสนสุข 8:44 นาทีครับ